อ่ะมาชมกันต่อครับพี่น้อง อยู่กับผมมงคลซาวดัมซิ่งไทยแลนด์นะครับก็ยังอยู่กับเทเลอร์น้องสายัน ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วครับต่อจากคลิปที่แล้ว
ผมว่ามันใหญ่เลยนะรถเกี่ยวล้อมต้องใส่แลบเข้าไปในเนาะ มันใหญ่กว่าล้อ
เขาเขาเขาขนทุกวันไหมน่าจะขนอยู่นะเนี่ยเนี่ยรอยยังเนาะ น่าจะขนอยู่นะนี่คันเนี้ย
รถดูเลยรอยน้ำมันยังอยู่เลยตรงนู้นน่ะ
เออเนี่ยรอยมันถ้ารถจอดมันไม่ใช่อย่างนี้นะ
รถที่ไอ้ ไอ้
เนี่ย
เขาก็เขาเอามาเกี่ยวบ้านไหนน่ะ
วอ
อ่ะ ไปเปิดสวิตช์
เปิดไม่เปิดอีกฝั่งหนึ่ง
นี่
นะเอาลงดิ
อ๋อนี่จะลองเอาบันไดลงหน่อยครับ
นี่ต้องดันลง
โอ้ โอ้เงียบกริบเลย โอ้แจ๋ว
เออเจ้าเจ้าของก็บอกว่าไอ้เขาจะขอซื้อบันไดคืนเราไม่ได้หรอก
<laughs> โอ
เลยบอกว่าไม่ได้
้
เนี่ยลองยกดูสิ
หรอก ยก
อ๋อมันใช้ระบบลงมันใช้ระบบไอ้นี่
โอ้แจ๋วเลย แจ๋วพี่น้อง โอ้ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
มันไม่ต้องใช้ตัวตัวปั่น
ครับมันแค่มันแค่ให้น้ำมันย้อนเฉยๆ
นั่นแหละ
อืม
เราทำมาดีเหรอ
อืม
เพอยู่เพอยู่เดี๋ยวหาหัวใหม่
ครับหาหัวใหม่แล้วเนี่ยแต่งพวกไอ้นี่
นั่นแหละ อันนี้แต่ไอ้คันสีถ้าอัดฉีดไป
ทุบๆแต่ง
โอ้ยอยู่เป็นช่างแล้วกลัวอะไรไหม
เลี่ยมเลยนะ
ครับ
เป็นอะไรเป็นแล้วก็
ขอ
แต่ท้าย
แต่งเลย
แต่มีงบประมาณเนี่ย
ท้ายมันใหญ่จริงเลยเนาะ
นี่ยังไอ้
ครับมันใหญ่ไอ้มันขึ้นสองร้อยเนี่ยตัวเนี้ย
สองร้อยได้แล้วนี่
ไอ้คันสีนี่
แต่ก่อนเขาบอกว่าขึ้น
อัดฉีดไปก็เลี่ยมเลยนะ ผมก้มดูแล้วไม่มีผุหรอก
ไม่ขึ้นไปดูข้างบนนะพวกระบบ
ขึ้นไปดูนี่ยังไงมองเล็ก
หาเลยเนี่ย
บันไดใช้ได้นะครับพี่น้องเมื่อกี้นี่แจ๋วเลยนะเงียบกริบเลย เดี๋ยวพาพี่น้องดูครับ ชมระบบ
ตัวมันกว้าง
กว้างเนาะเนี่ยกี่เมตรนี่ <laughs> กว้างมากเลย เดี๋ยวพาพี่น้องชมคัสซีครับผม
อืม
โอ้เฟืองท้ายใหญ่มากเลย เฟืองท้ายของอะไรเนี่ย มิซู เฟืองใหญ่นะพี่น้อง
อ่าทีนี้ก็จวดญาติแล้วครับ
แจ๋วเลยครับ
แล้วมันประหยัดน้ำมัน
นี่นะชัสซี พอดูเอานะครับพี่น้องตามนี้แหละ
วิ่งทำความเร็วได้ประมาณเท่าไหร่
ก็ไม่รู้ไปเขาจับข้างหลัง ประมาณ หกสิบกันนี่แล้วมันจะวิ่งเข้าไปอาแปดเก้าสิบได้แค่ไหน อันนี้
ใส่กันเร่ง
เหยียบขึ้นแล้วบอกเราใส่ที่เลย มันตึง ต้องต้องการเนาะ แต่มันถ้ามันเหยียบนิ่มๆนี่เราเวลาขึ้นเนินเราเหยียบขึ้นเลยอันนี้มันเหยียบไปแล้ว
นี่ครับพี่น้อง ชัสซีก็
ลื่นขา
ประมาณนี้แหละ
ก็เลยต้องพยายามเหยียบอีกใหม่เราก็เมื่อยเนาะ
ก็ถือว่ายังไม่ผุนะคัสซีไม่มีที่ผุนะ นี่ก็ปกติครับแบบนี้ ยังไม่ผุนะ ยังไม่มีที่หักนะครับ
คิดว่าขึ้นรถเกี่ยวว่ามันเหลือไหม ยาวไหมยาวเนาะ
เครื่องอะน้องบอกว่าน่าจะ อี เอช เจ็ดร้อยนะพี่น้อง ซูโม่ เอฟ เอ็ม สองสองเจ็ด
มันดึงดึงเอามากัดไงดึงเอามากัดเล่น อันนี้มันมันล็อกใส่ไปคืนมันไม่มันไม่ล็อกมันมันมันไม่ล็อก
เออเอากินมามาซะต้องไหม
เนี่ยนะ
นี่นะ
ผมว่าจะเดินไฟเย็นนี้
ให้เราเข็นนึง
เดินไฟเลยนะ
เอาเรามาเป็นรถไถ
เดินไฟ
อ๋อ นี่ยังไม่มีไฟท้ายบอก
ครับอย่าไฟไฟไม่มี เดินไฟไฟท้ายไฟเลี้ยวคงไฟจะยังไม่ทันได้
อืม
ไปเอาเรามารถไถแล้วบอกให้เราเอาตรงนี้ตรงหน้าบ้าน
ต้องซื้อดีเลย์
ดีเลยใหม่
ครับ
ยัน
ใหญ่
ครับ
ใหญ่
ครับยายรถ
เออก็เก็บของ
นายมีมอไหม
ไว้ว่า
หม้อ
สลับกันใส่ตรงหน้าบ้าน
นี่หม้อหน้าหม้อมัน นะ
ทวดใหญ่ทวด
อ๋อ
อ๋อยายทวดเหรอ
หน้าหม้อหน้าตา
อ๋อยาย
เอาใส่มารถไถไปตรงนี้
เดี๋ยว ผูกแขนให้รถ เอ้ย ผูกแขนให้รถ <laughs> เดี๋ยวผูกรถหน่อยนะพี่น้อง
นี่
ก็
เออ
เล็กๆน้อยๆครับผม
เตรียมคน
ครับผม
นี่หม้อ
อ่ะ เดี๋ยวเอามาก่อนนะ
ไหนไปยังไง ทำไมมันพันตะพื้ตะพื้เงี้ย
อืม เดี๋ยวให้พ่อถอด
เรียบเอา
ให้พ่อถอดมาก่อน
โอ้นี่อ่า เดี๋ยวงัดไหน ตัดเอาเลย อ่า
นี่ ได้มาแล้วพี่น้อง
เมียเขาที่ไหนนั่น
ช่วยแม่เวท
เอ้ามาช้ากับเขา
เสียติ๊กมาแล้วเสียติ๊ก เวลาจะไป
ใส่เกียร์ที่ขายน้องเสือ
ได้เวลาแล้วนะถ้าเขาที่เขามาถึง
อ่ะเดี๋ยวผม เอาไปผูกรถให้น้องก่อนนะ
ไม่ช่วย
เล็กๆน้อยๆครับพี่น้อง ขอให้ มันๆเนาะเสียนุ้ยเนาะ ให้มันๆตลอดปีตลอดไปครับตลอดการเดินทาง ไป ขึ้นหน่อยนะ อึ๊บโอ้ แจ๋ว นี่นะครับภายใน
ขาดไม่ได้เลยหมูคู่ใจสีส้มกับ จ้า อาทีนี้เขาก็บอกให้ไปเกี่ยว
ของนามาเองนะ
เกี่ยวไปสักไร่หนึ่ง
เสียงหู
ฮะ
เรา power สายไฟ
เออแม่ยานางเด้อ น้องสายันได้ทะเลอร์ใหม่แล้วก็ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัย ไปไหนก็ให้มีแต่โชคมีแต่ลาภ ขอให้แต่เงินทองไหลมาเทมาเด้อ
เปลี่ยนไม่มีมีเสียงเพิ่ม
จะได้ออกลูกออกหลานอีกเยอะๆ อ่ะเสียนุ้ยให้พรน้องต่อไหมครับนี่
เออได้ต่อ
ต้องให้เสียนุ้ยครับเสียนุ้ยนี่เก่งนะครับเรื่อง เสียนุ้ยเก่งนะ เรื่องอ่าทางด้าน <laughs> ทางด้านมหาครับอ่ะเดี๋ยวมาให้ฟัง คำให้พรจากเสียนุ้ยหน่อย
เดี๋ยวไหนได้ ได้เขาอยู่ไหนอ่ะ
ได้เหรอได้อยู่ข้างในครับ
เออ เดี๋ยวต้องผูกแขนหน่อย
อ่ะเดี๋ยวเสียนุ้ยไปหาได้ก่อนนะ
ไอตอนไฟก็เร็วนะมีตอนกลับ
มันก็เติมให้ขึ้น ที่ถามของเรา แล้วก็เลยเติมไว้อีกห้าร้อย
เดี๋ยวโรงพยาบาล
ก็สวัสดีเซวิระด้วยครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม โอ้ไปอยู่ไหนครับหายหน้าหายตาเลย
โอ้อยู่แต่กับรถเลยครับช่วงนี้ต้องอัดงานให้เขา
โอ้ <laughs> ถึงพันไร่แล้วมั้งนี่
โอ้ยอย่าง
<laughs>
เหลืออีกเหลืออีกอีกยี่สิบถึงพันนะ
โอ้ ไวขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ยถ้า
โอ้นี่
มันเครื่องอะไร
ปั๊ม
วี เอส เจ็ดร้อยนะ
นี่เหรอ
ครับ
ชีวิระเครื่องอะไรนี่ เอช โอ เจ็ด ซี
เอส โอ เหรอ ไม่
เอช โอ เจ็ด ซี นะ
มันมันเหมือนกัน
เจ็ดซีหรือเจ็ดดี
เจ็ด ดี เหรอ
เจ็ดซีเออ
เจ็ด ซี แล้วเนาะ
มันสีแดง
เดี๋ยว เดี๋ยวดูฝามันก่อน
ใช่ไหมนี่ ไม่รู้ว่า
ถ้าถ้า ถ้าดีมันจะฝาเหลี่ยม
ฝาเหลี่ยมเนาะ
อันนี้ฝาอะไร
ฟ้านูน
มันมงคล
ฟ้านูนนูนเดี๋ยวนะ
อืม
เจ็ดดีเลยมั้ง
อืม
เอช โอ เจ็ด ซี ครับพี่น้อง
อืม
เจ็ดซี
ใช่ไหม
ใช่แหละนี่
โอเค
เท่าไหร่ร้อยเจ็ดสิบห้า
นี่นะศิวระ
ครับผม
เนาะใช่อยู่
ผมดู
มันมองไม่ค่อยเห็นด้วยแหละ <laughs>
เขาไม่เคยนั่นนะอ๋อถูกต้องครับผม
ใช่ไหมครับ เอช โอ เจ็ด ซี นะ ไหนเสียนุ้ยครับ
ฮะ
เอาคาถาแบบร่ำรวยร่ำรวยเลยนะ
เอาไปทาอะไรอ่ะ
เออนี่
เอานี่แหละต้องให้อาจารย์นุ้ยนี่แหละ
อาจารย์
โอ
อาจารย์นี่นี่นี่
้
ของแท้เลยนะพี่น้อง
แพ้เลยเหรอ
โอ้
ผมว่า เอฟ ซี หลายท่านไม่ไม่รู้แน่นอนนะ
นี่มาหานะนี่
ว่าเสียนุ้ยเป็นมหานะ มหาแบบ
เรียกขวัญเรียกอะไรนี่นี่
เรียกใช่
นี่นะ
เนี่ยของแท้เลยนะพี่น้อง
อ๋อ
เอา
แต่เสียนุ้ยไม่ไม่เปิดเผยตัวตนแค่นั้นนะ
เปิดเผยไหม
ไปลงลงคาถาให้น้องเลยนี่
<laughs> อ่า
โอ้คาถาอะไรอ่ะ
เดี๋ยวมาเปิดเผยกับคลิปผมนี่แหละเนี่ย
เอาไว้ ปลอดภัย
อ๋อ
ปลอดภัยไปไหนมาไหนก็ค้ำคูณ เจ้าของ
นี่ขึ้นได้ไหมเนี่ย
ใช่ไหม
ขึ้นไปเลยครับ
ขึ้นได้
ฮะ
ระดับขนาดรถเกียวยังขึ้นได้เลย
เออ โอ้เดี๋ยวขึ้นเทรลเลอร์หน่อย โอ้ สูงแท้
<laughs> เออ <laughs> อึบโอ้ดันตูดด้วย อ่า เดี๋ยวให้เสียนุ้ยให้พรกับรถใหม่น้องสายันหน่อยนะครับ
โอ้ สาธุสาธุ
อ่านี่ดูครับดูมหาเขา
เอหิมะมะเอหิมะมาเอหิมะมะเอหิมะมาเงินทองไหลมานะชาลีติสัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัย
นี่เห็นไหม น่ะ
สัพพะเคราะห์เสนียดจันไรวิวันเทสัพพะทนังสัพพะลาภังภวันตุเมราคันตุสุรคันต่
นี เป็นไงล่ะครับ
ุสาธุ
เอฟ ซี
นี่
หมานหมาน
ของ
เอาบีบแตรหน่อยบีบแตรหน่อย
หืมมีแต่ไหมเนี่ย
<laughs> ของแท้นะครับพี่น้อง
ต้องเปิดกุญแจหรือเปล่าลองดูนี่
นี่ครับ
โอ้แล้ววันไหนจะได้ลองขึ้นดูอ่ะ
อ่ะบีบดูนี่บีบดู
ตรงนี้อ่ะ
อ๋อ ไม่ติดไม่ติด
อืมระบบอะไรอยู่ไหนอ่ะสีสีวิระบ้าง
อ่ะ
โอ้ผมไม่ใช่อาจารย์ก็ขอให้
ร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวยร่ำรวย
นี่ครับ
ไอ้แบบ อยู่กับเจ้าของก็อ็ย่าให้
ก ทั้งสามช่องนะครับ
งงไง มีปัญหามีอะไร
มาร่วมแสดงความยินดีกับน้องสายันด้วยนะ
ขอให้
ไม่ว่าจะเป็นเสวระดำแตงแล้วก็เสียนุ้ย
อยู่แบบ คำคูณอ่า
แล้วก็ผมมงคลซาวครับผม
คูณไม่เจ็บไม่จน
นะ
อืม
เดินทางปลอดภัย
ไม่ต้องซ่อมเดินทางปลอดภัย
แรงแรง
เก่าแต่เก่า
เก๋า
อ่า
อืมเดี๋ยวออกลูกออกหลานมาอีกเยอะๆ
ร่ำรวย เอาออกลูกออกหลานมาอีก
อืม
อันนี้ปู
อันนี้ปู
อ่าต่อไปก็ออกลูกออกหลานก็จะใหม่กว่านี้
งาแหละก็จะใหม่กว่านี้ อ่าโอเคครับพี่น้อง
โอ้เดี๋ยวเลย
อ่ะ
ตรงนี้ลุยงานเต็มที่ครับเต็มระบบ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมมงคลซาวแล้วก็
แล้วก็ช่องวีระน้ำแต่งด้วยนะครับ
วีระดำแตงครับแล้วก็ <laughs> เย้ โอ้
ช่องน้องใหม่ครับฝากฝากด้วย
อ่ะโอเคครับผมฝากไปด้วยทั้งสามช่องนี่เลยนะพี่น้องช่วยช่วยกันดันดันกันไปครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ไม่ได้